พลิกด้านหลังเหรียญมาครับถ้าเห็นลักษณะเป็นรอยปริ้นตามขอบนี้มีโอกาสแท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับปริ้นปริ้นปะปะเนี่ยครับนะตามขอบเหรียญอย่างเงี้ยคือมีโอกาสแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเหรียญระฆังบล็อกนิยมบล็อกนิยมเขาเรียกว่าบล็อกเสาอากาศก็คือจะมีเส้นเสาอากาศวิ่งจากบ่าขวามือเรานะครับขึ้นไปจนสุดขอบเลยนะครับนะจะเป็นลักษณะเป็นเส้นเสาอากาศครับวิ่งลางๆครับวิ่งขึ้นไปเส้นวงเดือนนะครับตามซอกแขนด้านขวามือเราครับและมีเส้นขีดตรงใต้ฐานครับจะเป็นเส้นขีดเหมือนลักษณะวงเดือนครับในซอกแขนขวาคำว่าเกษมเขมโกนะครับหลังกอไก่ตรงนี้จะมีลักษณะเป็นขีดเหมือนขนแมวสองขีดบางๆครับจะมีเป็นขีดแนวเฉียงนะครับเห็นไหมลางๆด้านหน้าเหรียญครับจะมีเส้นรัศมีนะครับวิ่งไปชนขอบทั่วกระจายทั่วเหรียญเลยครับลักษณะเหมือนเส้นรัศมีครับวิ่งไปชนขอบกระจายทั่วเหรียญเลยนะครับนะพลิกด้านหลังเหรียญมาครับถ้าเห็นลักษณะเป็นรอยปริ้นตามขอบนี้มีโอกาสแท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับปริ้นปริ้นปะปะนะครับนะตามขอบเหรียญอย่างเงี้ยคือมีโอกาสแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจะมีเส้นแตกวิ่งแหลมๆออกตรงด้านล่างหางตัวนะและเป็นลักษณะเหมือนรอยน้ำพุเป็นเหมือนรอยน้ำพุแตกเป็นเส้นใหญ่ๆบางๆครับเป็นลักษณะเหมือนช่องสามเหลี่ยมเป็นลักษณะเป็นรูๆเป็นโพรงเข้าไปเขาแบบเป็นรอยปริ้นตามขอบบังคับพิมพ์ต้องมีทุกเหรียญนอกจากเหรียญปั๊มขยื่นอาจจะไม่เจอถ้าเจอรอยปลิ้นขอบตรงข้างหูเหรียญนะครับโอกาสแท้ร้อยละเก้าสิบนะครับเนี่ยรอยปลิ้นเป็นลักษณะคลื่นเล็กๆแล้วตัวตัดครับเป็นตัดแบบครึ่งหนึ่งฉีกขาดตัดมาครึ่งหนึ่งฉีกใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่าหลักหมื่นนะครับ